อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกันในเซิร์ฟจีนกันอีกแล้วนะครับผมเช่นดีเช่นเคยเช่นเดิมนะทุกคนนะซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะมาแปล skill ตัวละครใหม่นะครับที่บอกเลยว่าโคตรโกงและโคตรดีมากๆผมบอกเลยนะครับน่าจะมาติด meta แน่ๆนะทุกคนนะเพราะผมอ่าน skill มารู้สึกว่าโคตรโกงนะทุกคนนะเราอวยมากเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย เพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมในการหานะครับณตอนนี้ยังไม่มีสุ่มในตู้นะครับเราต้องไปสุ่มในกาชาปองเท่านั้นนะครับผมกับที่เราเคยลงคลิปไปในคลิปที่แล้วเนาะไปดูเอาแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่าก็จะมีโอกาสได้อยู่นะครับผมนี่เลยนะครับผมไข่ตรงนี้นะครับผมสำหรับถังซานร่างอาชูราเนี่ยนะฮะซึ่งถ้าทุกคนอยากรู้ว่า skill มันเป็นยังไงแล้วมันจะเก่งแค่ไหนเราจะไปเริ่มการรีวิวของตัวละครของเขากันเลยละกันนะครับผมไปนี่เลยครับผมโมเดลของตัวละครอาชูราเนี่ยนะครับผมสำหรับถังซานนะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมจะมาอยู่ในสายเป้าเดี่ยวนะทุกคนนะการอัพดาวผมบอกเลยว่าอัพยากอยู่แล้วครับผมเพราะว่าตัวละครมันต้องเป็นสายเติมก่อนนะครับผมถึงจะได้เล่นก่อนนะครับพูดตรงๆเลยนะครับแจกฟรีมีไหมมีทุกคนก็คือการ login นะครับผมมีแน่นอนนะครับแต่ถ้าจะโหดก็ต้องเติมนะครับผมในการสุ่มเนาะโอเคซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมวงแหวนที่เขาใช้งานกันนะผมนิยมกันเยอะที่สุดน่าจะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับผมก็ดองของรอกันเลยละกันนะครับผมสำหรับวงแหวนที่ใช้งานสำหรับถังซานร่างอาชูราเนี่ยนะฮะโอเคเริ่มมาแปล skill เลยละกันนะครับผม skill ที่หนึ่งนะครับผมโจมตีศัตรูหนึ่งตัวละครนะครับผมและได้รับ buff นะครับผมเอฟเฟกต์นะครับผมก็คือความโกรธให้กับตัวเองหนึ่งขั้นนั่นเองนะฮะเดี๋ยวจะไปอธิบายอีกทีนึงแล้วกันนะผมว่าเอฟเฟกต์ความโกรธทำอะไรได้ละกันนะครับผมโอเคต่อไป skill ที่สองกันต่อเลยละกันนะครับผม ทุกๆสิบวินาทีนะผมจะใช้ skill ที่สองนะครับก็คือทำ damage ใส่เป้าหมายหนึ่งตัวละครนะครับและตัวเรานะครับผมจะได้รับเอฟเฟกต์ความโกรธอีกหนึ่งขั้นนั่นเองนะครับผมรวมถึงลดพลังป้องกันให้กับเป้าหมายที่โดนโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาทีด้วยนะครับผมก็ถือว่าโคตรดีเลยนะครับผมเอามาลดป้องกันได้โคตรโกงนะครับบอกเลยว่าละลายแทงได้ดีมากๆต่อไปครับผม skill ที่สามโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายอีกแล้วนะครับผมแถมลดป้องกันของเป้าหมายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเป็นเวลา สิบห้า วินาทีนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้ผมจุดเด่นก็คือการลดป้องกันแล้วใช่ไหมทุกคนอ่านมา skill ประมาณนี้เนาะซึ่งบอกเลยว่าตัวแท้งนะครับผมตายไวแน่นอนนะครับผม ต่อไปผม skill ที่สี่ครับ หลังปล่อยร่างจริงนะครับผมจะได้รับความโกรธสามขั้นนั่นเองนะครับผมเอ้ย skill นี้โกงมากๆเลยนะครับผมทำให้ได้รับความโกรธคือตั้งสามขั้นเลยนะถือว่าเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับความโกรธที่เพิ่มมาเนาะบอกเลยว่าโคตรเกรียนนะครับผมบอกเลย skill นี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะ ต่อไปครับผม skill ที่ห้าไปอย่างไวๆครับผมหลังเข้าการต่อสู้นะครับผมให้ตาเครื่องหมายอาชูราให้กับเป้าหมายที่พลังป้องกันสูงที่สุดนะครับผมหนึ่งตัวละครและถ้าเป้าหมายนะครับผมมีตาชูรานะครับผมจะทำให้ตัวละครของเขานะครับผมลดพลังป้องกันลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแปลว่าตัวแท้งของเขาเนี่ยจะโดนโจมตีได้ง่ายขึ้นแล้วก็น่าตายไวขึ้นนะครับผมทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับผมมาแก้ทางตัวละครกูหลงได้ดีมากๆเลยนะครับผมรวมถึงแต้มไปก็โดนแก้ทางไปตามระเบียบนะทุกคนนะบอกเลยว่า damage meta อนาคตนี่โคตรโกงแน่นอนนะครับต่อไปครับผม skill ที่หกนะครับ เมื่อโจมตีเป้าหมายที่มีตาชูรานะครับผมเพิ่มอัตราคี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาห้าวินาทีนะครับผมสามารถทับซ้อนกันได้สูงสุดหกขั้นเลยทีเดียวเชียวนะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับก็เป็นการทำให้ตัวที่มีตาชูรานะผมโดน damage โคตรแรงเข้าไปอีกโดนทวีคูณเข้าไปอีกโดนนู่นโดนนี่เข้าไปอีกโอ้โหแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครสายแท้งของเรานะผมโดนยำเป็นไก่เลยตอนนี้นะครับผมโอ้โหเรียบร้อยเละมากๆนะผมดูทรงแล้ว ต่อไปนะครับผม skill ที่เจ็ดนะครับเมื่อได้รับความโกรธนะครับผมนี่ครับผมมาแล้วสำหรับคนที่อยากรู้ว่าความโกรธช่วยอะไรนะครับ เมื่อตัวเองนะครับผมมี buff ความโกรธครบห้าขั้นนะครับผมจะ reset เป็นศูนย์และจะทำ damage ให้กับเป้าหมายศัตรูหนึ่งตัวละครนะครับผมนี่คือ damage ที่เขาทำออกไปนะครับผมนี่นะฮะก็คล้ายๆกับตัวละครหอกสมุทรแหละทุกคนที่ปล่อย damage ออกไปครับผมก็พอๆกันนะครับ ซึ่งถามว่า skill นี้โกงไหมผมบอกเลยว่าโคตรดีนะครับแล้วก็เป็น the best ของตัวละครตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวทุกคนก็จะรู้นะครับว่าทำไมถึงผมพูดว่าเป็น the best เนาะโอเคต่อไป skill ที่แปดเลยละกันนะครับ skill ที่เจ็ดเนี่ยผมจะติดคีแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอ้โห บอกเลยนะครับว่า skill ที่เจ็ดออกเมื่อไหร่นะผมรู้เรื่องขนมเบื้องถ้วยฟูแน่นอนนะครับผมโดนแบบจุกๆแน่นอนนะฮะต่อไป skill ที่เก้านะครับ skill ที่หนึ่งนะผมจะลดพลังป้องกันความรุนแรงของเป้าหมายลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมเป็นเวลาห้าวินาทีนะครับ ต่อไปนะครับผม skill ที่สิบของเขากันแล้วนะครับผม skill ที่เจ็ดของเขานะครับผมจะเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้โหคือจะเพิ่มความแรงเข้าไปอีกนะครับรวมถึงนะครับผมจะลดค่าต้านทานความรุนแรงของเป้าหมายนะครับผมลง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินาทีนะครับทำให้ตัวละครที่มี ป้องกันความต้านทานรุนแรงนะผมจะโดนแบบว่าไร้ผลไปเลยอะไรประมาณนั้นนะผมตัวละครสายแท้งในอนาคตมันจะมี buff แบบนี้ไงทุกคนทำให้มันไร้ผลไปเลยทำให้ตัวละครตัวนี้ตีแบบไม่ต้องสนใจอะไรมากมายผมเอา damage เข้าสู้อย่างเดียวเลยนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะซึ่งอ่านมาก็โคตรโกงแล้วนะผม damage นี่คือแรงแบบเวอร์วังอลังการมากๆเลยนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะโอเคต่อไปเรามาดูเรื่องดาวกันบ้างละกันนะผมว่าอัพดาวเนี่ยจะช่วยอะไรนะครับ ซึ่งเป็นดาวสีขาวนะครับผมหลังปล่อยร่างจริงอัตราคีของเขาจะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินาทีนะครับผมก็ถือว่าเอามา boost damage คีได้อยู่นะฮะต่อไปสีฟ้านะครับหลังเริ่มการต่อสู้นะครับผมจะได้รับ buff การเอฟเฟกต์ควบคุมเป็นเวลาแปดวินาทีนะครับทำให้ในแปดวินาทีนี้ไม่โดนสถานะควบคุมอะไรเลยนะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆในต้นเกมนะครับได้ใช้แน่นอนต่อไปดาวสีม่วงนะครับหลัง skill เจ็ดทำงานนะผมจะฟื้นฟูร่างจริงวิญญาณยุทธอีกยี่สิบแต้มโอ้โหผมบอกแล้วไงครับผมว่า skill ที่เจ็ดมันคือ the best นะครับผมมันแรงแน่นอนและมันโกงแน่นอนแล้วมันช่วยทีมได้เยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับ skill ที่เจ็ดนะฮะต่อไปครับผม skill ดาวส้มนะครับผม เป้าหมายที่มีตาเครื่องหมายอาชูรานะผมถูกฆ่าเมื่อไหร่นะครับผมจะจะทำให้เพิ่มพลังจิตวิญญาณการต่อสู้ทันทีนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเพิ่มร่างจิตวิญญาณยุทธให้กับตัวเองหรือเปล่านะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเอออะไรประมาณนั้นเนาะต่อไปครับผมดาวแดงกันบ้าง เป้าหมายที่มีตาชูรานะผมถูกฆ่านะครับผมตัวละครตัวเราจะได้รับ buff ความโกรธสองขั้นนะครับและจะไล่ skill ที่ห้าทันทีอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่ง skill ที่ห้าคือการที่ปล่อย buff อาชูราให้กับเป้าหมายและลดพลังป้องกันให้กับเป้าหมายนะครับบอกเลยว่าถ้าเป้าหมายอาชูราตายปุ๊บก็จะเป็นการที่โยง buff อาชูราให้อีกตัวละครหนึ่งนะครับผมทำให้อาชูรานี่คือแบบไม่หายไปอยู่ในเกมตลอดไปนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเนาะ ต่อไปครับผมดาวทองนะครับ skill ที่เจ็ดนะผมจะตรงเป้าแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมที่ผมแปลนะครับผมนี่นะฮะน่าจะเป็นอย่างที่ผมคิดนะครับก็คือการที่ตรงเป้าแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งผมบอกเลยว่า skill นี้จะคล้ายๆกับตัวละครหอกสมุทรเลยนะครับใน skill ที่เจ็ดนะครับ แต่ความแรงผมรู้สึกว่าน่าจะแรงกว่าด้วยซ้ำนะทุกคนนะผมบอกเลยว่าน่าจะโกงมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะได้ใช้กันยาวๆแน่นอนแต่การอัพดาวของเขาบอกเลยว่าโคตรยากและมหาหินมากๆเลยนะครับผมในการที่อัพดาวให้กับถังซานร่างอาชูราเนาะต่อไปครับผมตัวละครตัวนี้ไม่ได้มาแค่ร่างเดียวนะครับผมเขาพามาทั้งหมดคือถึงสองร่างกันเลยทีเดียวเชียวนะผมก็คือร่างสองเขาต้องมีคนถามแน่นอนนะผมว่าร่างสองเขาทำอะไรได้นะครับผมก็คือนี่เลยครับผม เมื่อโจมตีเป้าหมายนะครับด้วยเอฟเฟกต์ debuff นะครับผมความเสียหายจะเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้มีแต่การเอา damage เข้าสู้อย่างเดียวเลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะแพ้ทางตัวเองหรือเปล่าตรงที่ <laughs> damage เกินไปหรือเปล่านะทุกคนนะไม่มีการตายอะไรเลยหรือเปล่านะครับผมแต่จะดูที่ตรงนี้ยังไม่ได้ครับผมเราต้องไปดูการใช้งานจริงนะครับว่ามันจะเก่งจริงๆหรือเปล่านะครับผมหรือว่ามันจะไม่ติด meta นะแต่ที่แบบเท่าที่ดูมานะครับผมมันโกงมากๆเลยครับผมเรื่อง damage มันเวอร์วังมากๆนะครับและรู้สึกว่า skill มันได้ใช้หลายๆ skill มากๆเลยนะครับแต่การอัพดาวของเขาอย่างที่บอกไปเลยครับมันจะเป็นอุปสรรคโคตรๆนะครับผมในการที่กว่าจะมาถึงดาวทองนะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้ามาถึงดาวทองได้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะโกงโคตรๆเลยนะน่าจะเก่งมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครถังซานร่างอาชูราเนาะซึ่งคลิปวันนี้แหละก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมในการที่มาแปล skill คร่าวๆสำหรับตัวละครถังซานแล้วกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากดูรีวิวก็สามารถคอมเมนต์ไปด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมก็อาจจะมาจัดทำให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับผมแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่ายังไม่ได้สักดาวนะทุกคนนะเพราะว่าทำดาวขึ้นยากมากๆเลยนะทุกคนนะผมบอกตรงนะครับนี่หมดไปหมื่นเพชรได้มาตัวเดียวเองนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.